เขาทำได้ไงไปไปออดิโอตีห้า เขาไปวิ่งค่ะทุกคน เขาไปวิ่ง ใดๆคือน้องมีงานการกุศลเนาะไปวิ่งแล้วใดๆคือเอ็นดูตื่นหรือยังลูก เธอตื่นหรือยัง ปายสวยมากทุกคนออร่ามาก กระซิบทำไมก่อนบุ๋มเออ ชอบกระซิบอะเป็นอะไรก่อน สวยมากไปกับแม่เบสตอนเช้าเธอยังไม่ได้หลับได้นอนเลยมั้งน่ะ เธอไปวิ่งน้องน้องบอกน้องวิ่งเสร็จแล้วก็กลับไปนอนค่อยกลับไปนอนแล้วใดๆคือ เดี๋ยวบุ๋มจะทยอยลงนะทุกคนบุ๋มลงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวแอปแดงมันบล็อกบุ๋มทำไงเนี่ย ลงเยอะมากคืออยากลงความน่ารักของน้องให้ทุกคนดูอะ แล้วยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเอ่อหน้างานที่พี่ๆเขาลงคอนเมื่อคืนนี้เลยเดี๋ยวจะทยอยลงอีกหลายวันน่ะคอนนั้นน่ะกว่าจะหมดอ่ะอืมมันน่ารักจริงแต่ดูไปพายวิ่งก่อนวันนี้คือแบบลุ้นช่วยลูกสาวจ้ะ อืมแต่เก่งเก่งที่สุด
เธอเธอพร้อมไหมเราไม่รู้หรอกเราพร้อมมากเลย
แว่นไฟพร้อมมากเลยอ่ะ
เธอใจเย็นๆนะยังไม่ได้วิ่ง
ไปได้นอนยัง
เธอพร้อมไหมเราไม่รู้แต่เราพร้อมสุดๆ
เราพร้อมมากเธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ไปได้นอนยัง
นอนแล้วครับ
ไปมาเชียร์
เป็นอีกเหรอ ไม่ดูดูชุดลูกกับชุดแม่แม่พร้อมมากเลยค่ะ
วิ่งไหมคะ
วิ่งค่ะ
สองเก้า ค่ะค่ะ เขาไม่ได้ใส่แขนยาว
ได้ไม่ได้ตุงตากับธุรกิจหยิบอะไรไม่ได้ก็หยิบไปเธอไหวใช่ไหม
แต่หน้าแต่หน้าใสมากเลยนะคะ
ทำดีๆทำดีๆทำดีๆค่ะ
อาบครับ
แน่ใจ
อาบน้ำแน่นอนครับ
แน่ใจเหรอ
อาบน้ำหอมหรือเปล่า อาบปะ
ไปน้องน้อง
เอออยากจะร้อนแค่ไหนก็ร้อนไปเลย หนูไหวอยู่แล้ว จะบ้าแดดจริงๆแล้วเนี่ย จะร้อนอะไรนักหนา
สิบโลครับ
ไหวเปล่าครับ
สิบโลเลยครับ
ไหวไหมลูก
ไหว ถ่ายรูปหน่อย
ทำหน้าไหวดิ เออ สิบโลครั้งแรกในชีวิต
ที่หนึ่งอะไรเพื่อนไปหมดแล้ว
ไป ถ่ายเลขไหมชัดหน่อยเลข ไม่ทันแล้ว
เหมือนขบวนการมด ไม่ทันนะ อยู่สุดท้ายจนตำรวจสงสารเอาขึ้นรถไปด้วย
โอ้เลยเหรอ อันนี้ไม่มีใครเอาขึ้นรถด้วยนะ
คือน่าจะเติมขี่
เห็นไหมเขาบอกแล้วไม่เจอเพื่อนจะกลับเอา เปล่า
โอ้ยเหนื่อยแล้ว